โอ้วันนี้พานมาที่สวนนี่มาดูกัน ตอนกิ่งเออมาเจอก็เลยทักทายสวัสดีอ้าวสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับน้าแหลม
อ่าสวัสดีครับ
ครับ
เออ ไป ผ่านมานี่พอดีมาเห็นการตอนกิ่งก็เลยเข้ามาดูนี่เป็นตอนอะไรเขาเรียกอะไรประกันอะไรนะ
อันนี้
แบบนี้การ
การตอน
ตัน
กิ่งชะอมนะครับ
การตอนกิ่งสะอมมาดิ
ครับ ขยายพันธุ์
เออแต่ขยายพันธุ์นี้แล้วมันมันต้องทำไงบ้างถึงว่าจะทำได้ถึงขั้นตอนนี้ถึงจากตอนเนี้ยมันต้อง
คือ อันเนี้ย
ต้อง
ออฟนะครับ
เออ
ออฟปลูกไว้ห้าเดือนละ
เออห้าเดือน
อ่า ซื้อกิ่งพันธุ์มาสองร้อยกิ่ง
อายุห้า เออ
มาปลูกไว้ห้าเดือน
ตอนนี้ห้าเดือนแล้วอายุพันธุ์เนี่ยเนาะเออแล้วก็อืม
ครับ อายุประมาณห้าเดือน แต่ไม่แล้วก็
เออ
พอเรารู้ว่าเราสามารถขยายพันธุ์ได้แล้วห้าเดือนเนี่ย
เออ
ดูกิ่ง
เอาดูดูตรงไหนดูกิ่งมันยังไงที่มันจะพร้อมจะจะขยายพันธุ์อืมอ่าอ่ะ
กิ่งเนี่ยเวลาเราตอนเนี่ยเราให้ตอนช่วงกิ่งขาวนะครับ
โอ้ โอ้
กิ่งขาว แต่ถ้าเขียวอย่างเงี้ยเราตอนไม่ได้
เออ เออโอ้มันอ่อนเกินไป
เออ มันอ่อนเกิน
โอ้
เราให้ตอนตอนกิ่งกิ่งขาวๆเนี่ย
อืมอืม เออจะได้มีความรู้ให้เกษตรกรผู้ใดสนใจผู้ใดอยากทำสวนอยากทำเออ
ครับ จากวันปลูกอ่ะประมาณห้าเดือน
อืม โอ้จากห้าเดือนมาเลย
อ่า
ห้าเดือนมานี่คือ
วันที่เราตอนกิ่งเราซื้อกิ่งตอนมาปลูกเนี่ยเรานับไปเลยห้าเดือนแล้วเราสามารถตอนได้นะ
เออ เออ อืมเอา โอ้ ห้าเดือนนี่คือตอนอุปกรณ์การตอนนี้มีอะไรบ้างเนี่ยอุปกรณ์
ผมก็จะมี
ลอง แนะนำด้วยลองนำบางทีเกษตรกรสนใจ
มีขุยขุยมะพร้าวนะครับ
โอ้
ขุยมะพร้าว
ขุนเขานี่ก็มาบรรจุถุงไว้ แช่น้ำไหม
เอาไป แช่น้ำผมจะมีพวกน้ำหมักนะครับ
อืม
น้ำหมักชีวภาพอ่ะ
อืม แล้วแช่นานไหมเราแช่นานไหมแช่นาน
ผมแช่ไว้ประมาณคืนหนึ่ง
คืนนึง
อ่า คืนหนึ่งครับ
อ๋อคืนนึงนี่พร้อมที่จะเป็นนั้นได้เลยเออจะที่ปมาประกอบได้เลย
อ่า อ่า พอแช่ไว้คืนนึงเสร็จเราก็มามาใส่ถุงนะครับ
เออ อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม้
เอออ่าเออนี่ไปก่อนเออ
นี่มาใส่ถุง
เออ
พอเราใส่ถุงเนี่ย เราแช่น้ำเนี่ย
อ่า อ่า
พอเราแช่น้ำเสร็จเรา นี่เลย
อืมโอ้
เราบีบบีบบีบให้ดูว่าอย่าให้น้ำมันมากเราบีบประมาณนี้
บีบ โอ้
อ่า ให้น้ำออกหมดแค่นี้
เอาอืม
เราแค่ตึงๆมือ
เออ
อ่า พอเราตึงๆมือเสร็จเราก็มัดเลย
มัดเหมือนเดิม
อ่า มัดเหมือนเดิม
โอ
มัดมาจะเป็นอย่างนี้
้ เออเออนี่นี่นี่เออเออ
นี่นะครับมัด พอมัดเป็นอย่างเงี้ย
เออเออ
เป็นอย่างนี้เสร็จแล้ว ให้เราฟั่น
เออเออเออ
อ่า เราฟั่น พอเราฟั่นเสร็จแล้วก็ขูดขูดนะครับ
โอ้ขุดขุดเยียบออก
ขูดเยื่อ อ่า เพราะมันจะมีน้ำเลี้ยงเขียวๆอ่ะ
โอ
บางๆอยู่
้
ให้เราขูด
เออแล้วแล้วไอ้ไอ้ไอ้ป๊อปไว้งี้นานๆนี่เป็นไรไหมมีผลไหม
ไม่ไม่เป็นไรครับ
เหรอ
ถ้าปอกไว้นานๆอ่ะดี
เหรออ้าวมัน
ครับเยื่อเขาจะได้แห้ง
โอ้ไอ้ต้องลองให้เยี่ยแห้ง
อ่า ปอกทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงได้ครับ
อ้าว
ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงได้ แล้วเราค่อยมาไล่รัด
อืม โอ้ ทำอะไรอะไรหนึ่ง
อ่าครับเพราะ
แล้วต้นต้นหนึ่งนี่เอาเอาข้ามมีหลายงากันหลายหลายงาหลายกิ่งเลยเห็นหมดนะ
ได้เลยถ้าเราไม่เอาไว้เก็บยอดขายนะ
โอ้ แต่ว่าถ้าเราตอนไปไอ้พวกนี้จะเกิดอีกนานไหม
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแตกครับ แตกใหม่เลยพอเราตัดนี้ปุ๊บเราก็สามารถเก็บยอดขายได้อ่า
เหรอ เหรอโอ้ เหมือนกับการตอนเลยใช่ไหม
เก็บยอดขายได้เลย
โอ้
เหมือนปกติ เหมือนปกติเลยครับ
แล้วกี่วันนี้เราจะถึงรู้ว่ามันมันจะมีรากเดินให้เราใน
ประมาณยี่สิบห้าวันถึงสามสิบวัน
เราจะรู้แล้วนะ
อ่า เราเห็นเลย
โอ
ไม่เกิน้สามสิบวันเราก็ตัดได้แล้วชะอมอ่ะ
โอ้ โหนี่คือความรู้ของ เกษตรกรผู้ใดสนใจการทำสวนตอนกิ่งพันธุ์ชะอม
ครับ
นี่เลยครับผมนี่ความรู้ ที่นี่จะลงส่วนเองบ่เนี่ยลงไปนะ
อ่าลงลงเองลงลงที่
โอ้จะไปลงไปลงส่วนที่ไร่ที่นาลงนาโมเดลอืมที่ลงกับแปลงทุเรียนแปลง
อ่า อ่าที่ที่ ครับที่อันเนี้ยผมจะ
ฝรั่ง
แปลงฝรั่งกับแปลงทุเรียน
อืมอืมอืม
เนี่ยผมจะปลูกเป็นรั้วเลย
อันนี้โครงการคือทำรั้วด้วย
ทำรั้วเลย
เออและประโยชน์ของอันนี้ก็คือว่าเราเก็บยอดขายได้ด้วย
คือว่า
กินได้ด้วยอืม
รั้วกินได้ครับรั้วกินได้
เอา
คือผมก็มองอยู่ว่าผมจะทำเป็นรั้วลวดหนามแต่ผมก็เลยมามันดูมัน
ถือ เออ
มันหนักต้นทุน
ใช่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 
แล้วมันก็
ต้นทุนเยอะแล้วก็ประโยชน์ก็ถือซิงไปแค่นั้นเลย
ประโยชน์มันก็มันเอาเงินไปเงินไปทำรั้วเฉยอะ
อืมอืม เออเออใช่ใช่คือจมอยู่นั้น
แต่อ่าแต่อย่างเงี้ยเราสามารถเก็บขายได้ขยายพันธุ์ขายได้
เอออันนี้คือใช่ อันนี้ขยายแล้วครับมันก็เป็นการ ได้ประโยชน์ของการขายยอดนี้ด้วย
อ่า
แล้วเป็นประโยชน์ยังก็เป็นรั้วได้ด้วย
เป็นรั้ว
อืม
แล้วก็สามารถทำตังค์ให้เราได้
เออใช่ใช่โอ้โหถือว่าคลังอลังการมากเลยเอาลองนี้ลองทำให้ดูจากนี้จะทำไงคดี
อ่าเดี๋ยวผม
เออจะดู
อันนี้ผมปอกไปแล้วนะครับ
หน้านี่ดูดูวิธีการป๊อก
พอปอกเสร็จแล้วเราก็ขูด
อ่ะ อืมโอ้นี่ปลูกเสร็จเอ้ยเคาะปุ๊บเคาะรอแห้งแล้วหมดนะ
อ่าแห้งแล้วครับ
ไอ้แห้งแล้วโอ้
แห้งเสร็จแล้วก็ผ่าผ่าถุงนะครับเนี่ยใช้มีดผ่ากลาง
นี่นี่ โอ้ แวกถุงนี่เลย
อ่าแหวกแหวกพอน้ำน้ำมันจะหมาดๆนะครับเนี่ยดูดูน้ำมันห้มาด
โอ้โอ น้ำมันโจกเลยอ่ะอืมอืมอืม
อ่า คือเราเวลาเราตอนเนี่ยน้ำมันหมาดเนี่ยเราไม่ต้องรดน้ำไง
โอ้เพื่อการรดน้ำได้ด้วย
อ่าการรดน้ำ
อืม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 
แล้วเวลาหุ้ม นี่นะครับเอาเอาตรงนี้ไว้ไว้ข้างล่างนะครับ
อ่ะ โอ้
หุ้ม
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม้หุ้มให้ดูดีกว่า
อ่าอ่า
อ่านี่นะ
อ่าอ่า
นี่หุ้ม
เออโอ้
หุ้มปุ๊บ มัดพยายามจะมัดกลาง
โอ้ให้มัด
มัดมัดข้างล่างกับข้างบน
โอ้มัดข้างล่างข้างบน
ครับ
ต้องแน่นไหมการเชือกดึงเชือกนี่
ถ้ามันต้องให้แน่นนะครับอย่าให้หมุนได้
โอ้ไม่ไม่ต้องหมุนได้
อ่าเราก็แค่ตึงๆมือเราอ่ะ
เออเออเออ
เพราะเราก็ไม่มีอะไรมาหมุนมันอยู่แล้ว
เออเออใช่ใช่ อืมอืมอืม
นี่คือผมลงไว้
เออ
สองร้อยกิ่งผมปลูกได้ห้าเดือนแล้ว
โอ
ตอนนี้ผ้มจะขยายพันธุ์ ตอนขยายพันธุ์เอง
เออเออนี่
อีกพันกิ่ง
โอ้โหต่อจะจะผ่านกิ่งอันเนี้ย
<laughs> พันกิ่ง
เอาไปลงทำรั้วเลย
ทำรั้วเลย
เออโอ้โหถือว่า
เป้าหมายรั้วอยู่สามพันกิ่ง
โอ้แต่อันนี้จะลงพันหนึ่งก่อน
อ่าแต่นี้ผมผมมาซื้อพันธุ์มาสองร้อยกิ่งไง
เออ
แล้วผมมาปลูกไว้ห้าเดือนแต่ผมก็เลยจะตอนสักพันหนึ่งก่อน
เออ เออ
เพื่อผมจะเอายอดไว้ขายเพื่อลูกค้าที่เขาสั่งประจำอ่ะเขาจะได้
โอ้ เออใช่ใช่ใช่
เราจะได้ไม่ขาดลูกค้าออเดอร์ลูกค้า
ใช่ นี่ถ้าทำไปนี่ถ้ามีคนจองก็มีคนจองนี่ก็มีการจำหน่ายไหม
มีมีครับมี
โอ้ต้องติดต่อได้เลยเห็นไหมโอ้
อ่าติดต่อได้เลย อันนี้เป็นชะอมหนามน้อยเบอร์สองนะครับ
เออเออไอตัวนี้ที่เร่งออกล็อกฤดูกาลได้ดีใช่ไหมพัน
อ่าเป็น สำหรับผมผมว่าเป็นเป็นพันธุ์เดียวอ่ะที่ว่าทำออกนอกฤดูได้ดีได้ดี้
เหรอ โอ
สำหรับผมนะ
โอ้
แต
เรื่องนอกฤดูกาลได้
่แต่สำหรับ ไอ้บางท่านก็ก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่สำหรับผมอ่ะผมว่าพันธุ์เนี้ยทำออกนอกฤดูได้ดี
เออ อืมอืม แต่เราที่สัมผัสมาที่ทำมาเนี่ยเนาะอืมอืมอืม
อ่าที่ทำมาคือมันเป็น มันยอดมันจะยอดใหญ่เสมอ
โอ้ยอดเสมอเลย
อ่ายอดยอดมันเสมอแล้วก็มันก็
เออ แต่เราต้องให้น้ำให้ปุ๋ยตอนที่ว่านอกฤดูกาลใช่ไหมต้องต้องหนักกว่าเพิ่มไหม็
คือเราก ให้น้ำปกติคือชะอมเนี่ยเป็นเราเราต้องเข้าใจก่อนว่าชะอมเนี่ยชอบ
เห็นไหมให้ปกติเห็นไหมอืมอืม เออ
สารอาหารเยอะ
อื
แล้วก็
ม
น้ำไม่ขาด
โอ้
คือปุ๋ยต้องดี
เออ
คือปุ๋ยพวกปุ๋ยพวกมูลสัตว์เนี่ย
โอ
แต่อย่างผมเนี่ยผมทำฟาร์มหนูไง
้ปุ๋ยคอกอะไรพวกนี้ได้เบิดอืม เออ
ผมทำฟาร์มหนูผมก็จะเอาพวกขี้หนูอ่ะมาใส่แล้วก็
เออ เอออย่างน้อยได้หนึ่งละหมดละ
อ่า คือขี้หนูเนี่ยคือมันจะเป็นเป็นปุ๋ยและเป็นอินทรีย์วัตถุด้วย
เออ ขี้หนูมูลหนูนี่เป็น เออ โอ้โห
เหมือนปุ๋ยหมักเราเลยมาใส่
เออ โอเคอันนี้เสร็จไปแล้วบอกกิ่งพันธุ์นี้ติงหนึ่งอะ
อ่านี่นี่เสร็จไปแล้วครับ
อันนี้เรียบร้อยไปแล้วโอ้โหไวนะแป๊บเดียวถ้าทำนี้จริงๆนะไวนะ
คือ
กิ่งหนึ่งกิ่งตัวหนึ่งนี่
วันหนึ่งก็ตอนต่อคนอย่างผมเนี่ยตอนวันหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก
อืม
สามร้อยกิ่งสี่ร้อยกิ่งต่อวันนะ
โอ้โห เออ
สามสี่ร้อยกิ่ง
โอ้โหถือว่าถือว่าอลังการถือว่าอลังการอืม
แต่เราขายกิ่งละสิบบาท
เออ
เราก็ได้วันละโหหลายตังค์นะ
เออ อืม
ถ้าร้อยกิ่งก็พันหนึ่งแหละ
อ่ะ อืมเอามีอะไรจะฝากไหมกิ่งพันธุ์นี่จะถ้ามีใครสนใจนี่จะเอาไงลองฝากนี่ลองฝากนายนะเออ
สำหรับชะอมหนามน้อยเบอร์สองนะครับ
เออเออ
ถ้าท่านใดสนใจก็
อืมติดต่อมาเนี่ยเออ
ติดต่อติดต่อออฟได้นะครับทาง
เออ
Facebook ก็ออฟ
เออ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่อยุธยา
เออ
ถ้าเป็น ไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์
เออ
เก้า สองเจ็ด
เออ
ศูนย์ เก้าห้า
เออ
ห้า ศูนย์ ห้า นะครับ
เอออะไรต่อ
ถ้าเป็นเบอร์โทรตรงก็
เออ
ศูนย์ เก้า สอง เจ็ดศูนย์
เออ
เก้าห้าห้า
นี่ติดต่อได้เลยตรงเลย
ศูนย์ห้านะครับ ได้ได้ครับ
เออต้องการกิ่งพันธุ์หรือว่าต้องการอะไรเมื่อมาติดต่อได้เลย
ได้เลยครับแม้ก็คอมเมนต์
อืมโอเค เออ
คอมเมนต์ใต้ใต้ช่องของน้าแหลมนะของของน้าชาย
เออ อ่า อ่า
เดี๋ยวให้น้าชายมาติดต่ออีกทีก็ได้ครับ
อ่า โอเคโอเค
ครับสำหรับคลิปนี้ก็
เออ
ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน
โอเค
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ